สวัสดีครับยินดีต้อนรับแฟนๆเข้าสู่ช่อง YouTube ที่ตระกูลมวย Channel ครับอยู่กับผมภาพและเสียงบรรยายโดยบางยามวยละหมาดคู่รองของรายการศึก มวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 26 สิงหาคม 2565 ครับเป็นการชกเพื่อแก้มือครับ นำมาทางด้านมุมแดงเจริญเงินบุญลานามวยไทย ส่วนทางด้านเพชรพันล้านครับ เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยครับเคยชนะมาเมื่อไฟที่แล้วครับวันนี้เปิดโอกาสให้พลังเงินทางด้านเจริญเงินได้ ขึ้นแก้มือล้างอายอีกครั้งครับเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับรอติดตาม ฟอร์มหลังของ มุมแดงครับ ทางด้านเจริญเงินแพ้นอกยก 4ขุนศึกน้อยบุกเด็กเซียนแล้วก็มาแพ้เพชรพันล้านครับขณะที่เพชรพันล้านฟอร์มหลังแพ้นอกยก 4ลุงวิทยาลูกเจ้าแม่สายทองแล้วก็ชนะ เจริญเงินบุรณามวยไทยความได้เปรียบก่อนชกอยู่ที่มุมน้ำเงินได้เปรียบอยู่10-9หมดยกที่ 2 ครับ ตามมาต่อเกมบนทียกที่ 3 ครับคู่รองของรายการครับความได้เปรียบก่อนชกความได้เปรียบก่อนปล่อยตัวนี่อยู่ที่แดงครับ5-3เจริญเงินบุรณามวยไทยความแข็งแกร่งแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงครับ เดินเบียดเดินชนตลอด5ยกครับ มาดูครับนี่โอ้ย โดน ลูก back kick ครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับพยายามจะขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้าน พลังเจริญเงิน ลงดอยบุกลังสิตครับแข้งซ้ายอัดเข้าไป ไฟที่แล้วนี่แพ้ชนะกันแบบ นิดเดียวครับเป็นทางด้านเพชรพันล้านครับที่เฉือนเข้าไปแบบสุดมันวันนี้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งครับเตะขวาแล้วพับคาไว้ครับจังหวะนี้ เจริญเงินยังไม่สนใจขยับวางแข้งซ้าย เตะขาเจาะยางอัดเข้าไป ขยับแล้วก็ถีบขวาเบรกไว้ก่อนครับเพชรพันล้านรูปร่างช่วงนี้ปั่นหัวตัวเท่าครับรวมในเรื่องส่วนสูงแล้วก็ความหนาครับ มาดูการผ่อนมวยดูว่าน้ำเงินนี่ดูได้เปรียบเล็กน้อยครับ แต่ว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านเจริญเงินไม่ต้องพูดถึงครับเตะซ้ายเกี่ยวได้แล้วก็ตัดล่างทิ้งลงไปครับ ขยับเดินต่อครับเพชรพันล้านนี่แข้งซ้ายหน้า เอาละครับแข้งซ้ายหน้าของทางด้านเพชรพันล้านนี่ต้องบังให้อยู่ครับเจริญเงินถ้าบังไม่อยู่นี่มีโอกาส ยุ่งมีโอกาสยุบได้เหมือนกันครับนี่ครับซ้ายหน้า แต่ว่ายังมีซ้ายโต้คืนมาครับทางด้านเจริญเงิน นี่ครับเตะขาล่างเตะขาล่างอัดเข้าไปแข้งซ้าย เนี่ยเตะซ้ายหน้าครับ เนียนตาจริงๆครับแข้งซ้ายของทางด้านเพชรพันล้าน เกี่ยวได้แล้วยกไม่ได้ครับจังหวะนี้ เดินบ้างครับทางด้านเพชรพันล้านเนี่ยซ้ายยาวๆถ้าเดินไม่ติดเดินไม่สุดนี่มีโอกาสหลงเหลี่ยมแข้งซ้ายได้ครับทางด้านเจริญเงิน เขี่ยล่าง ไฟนี้มาเก็บตัวซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเดชรัตน์ครับ นี่ครับโอ้ย พยายามจะโยกเข้าไปครับทางด้านเจริญเงิน เกี่ยวได้แล้วแข้งคืนยก ดันเททิ้งนะครับทางด้านเพชรพันล้านช่วงปลายยกหมดยกที่3ครับ ตามต่อเกมวันที่ยกที่4ครับปล่อยตัวยกที่4ความได้เปรียบข้ามมาอยู่ที่มุมน้ำเงินได้เปรียบอยู่3-2นะครับความเก๋าของทางด้านเพชรพันล้านครับ เนี่ยแข้งซ้ายหน้าอัดเข้าไปครับ พยายามจะเดินไล่ต่อยมันครับทางด้านเจริญเงินนี่ครับแข้งซ้ายของทางด้านเพชรพันล้าน ซ้ายยาวๆอัดเข้าไป บรรยากาศก็เริ่มเงียบไปแล้วครับทางด้านเจริญเงิน นี่ครับต้องบังแข้งซ้ายหน้าให้อยู่ครับทางด้านเจริญเงินเพราะเดินเข้าไปพยายามจะต่อยหมัดนี่โดนทางด้านเพชรพันล้านวางแข้งซ้ายแบบนี้ครับ โอ้ยซ้ายยาวๆแลกกันคนละทีครับโอ้ยโดนหมัด โดนหมัดทำท่าแกว่งเหมือนกันครับทางด้านเพชรพันล้าน นี่ครับไฟที่แล้วนี่เฉือนกันนิดเดียวครับแต่ว่าดูไฟนี้ บรรยากาศเกมค่อนข้าง ขาดตั้งแต่ยกที่3ที่4แล้วครับ แต่ว่ายังพอมีเวลาครับทางด้านเจริญเงินหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับอย่างคู่ที่แล้วครับเพชรลำโขงนี่พลิกต่อยหมัดเอาชนะน็อกทางด้านพังหนุ่มเกียรติชัยยุทธไปในแบบ ยกสุดท้ายครับในแบบว่าแฟนๆที่ยืนอยู่ในสนามนี่ยังงงครับว่าเป็นไปได้อย่างไร นี่ต่อยไม่หล่นก็โดนเตะเที่ยงนะครับว่ากันแบบนั้นครับ พยายามจะไล่ต่อยหมัดแล้วครับทางด้านเจริญเงิน แต่ว่าเพชรพันล้านครับเก๋าเหลือเกินครับ โอ้โดนหมัดทำท่าแกว่งเหมือนกันครับทางด้าน เพชรพันล้านครับเอาละครับ โอ้จังหวะสุดท้ายล้มไปอยู่ข้างล่างครับ ยังพอมีเวลาครับโดนหมัดทำท่าไม่ดีครับเพชรพันล้าน อย่าประมาทครับมวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอ้โห หมดยกที่ 4ครับ ยกที่ 5ยกสุดท้ายครับปล่อยตัวยกสุดท้ายความได้เปรียบยังคงอยู่ที่น้ำเงินครับแต่ว่าช่วงกลางยก4นี่20-31ครับแต่ว่าไปโดนหมัดครับราคาก่อนปล่อยตัวยกสุดท้ายอยู่ที่น้ำเงินครับได้เปรียบอยู่3ช่วงตัว มาดูครับยกนี้ครับทางด้านเจริญเงินจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับ เนี่ยพยายามจะเคลียร์ขาหน้า จะพลิกสถานการณ์แก้มือล้างอายได้สำเร็จหรือว่าเป็นทางด้านเพชรพันล้านครับที่ย้ำแค้นไปอีกครั้งครับ นี่ครับยังพอมีเวลาครับทางด้านเจริญเงิน พยายามจะเดินต่อยหมัดครับ ยกสี่นี่ ได้ต่อยอาการดีแล้วครับทางด้าน เจริญเงิน เหลือเวลาอีก1 นาทีสุดท้ายของยกที่ 5ครับ50 วิสุดท้ายของยกที่ 5ยกที่ 4นี่ทางด้านเจริญเงินต่อยได้อาการได้เมาแล้วแต่ว่าจะชนะหรือไม่หรืออย่างไรครับรอติดตามครับสวัสดีแฟนเพจมวยเด็ด789แฟนๆทางช่อง YouTube ติ๊บตระกูลมวย แล้วก็เพจทางเพจติ๊บมวยไทย ต่อยไม่หล่นก็โดนเตะเดี้ยงครับว่ากันแบบนั้นครับ แต่ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทางด้านเจริญเงินครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกยันวินาทีสุดท้ายแล้วครับ10 วิสุดท้ายของยกที่5ครับ หมดยกสุดท้ายครับเดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ โอ้ย ต้องชื่นชมว่าทำหน้าที่ได้ดีทั้งสองคนนะครับทางด้านเจริญเงินแล้วก็ทางด้าน เพชรพันล้านครับ แต่ว่าความเก๋าครับเพชรพันล้านดูดีกว่าพอสมควรแล้วครับ ทำการรวบรวมใบคะแนนครับ ใบที่สองครับเดี๋ยวดูว่า ใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือแล้วก็เป็นทางด้าน แดงชนะครับโอ้โห เจริญเงินบุญลนามวยไทยพลิกเอาชนะเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยไปแบบ งงครับนักมวยงงครับโอ้โห นะครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเอาละครับ